เอาเอา
ได้ยินปะได้ยินเพลงปะ
เอาไหมเอาไหมครับเอาไหมเอาไหม
เอาใหม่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 
เริ่มไปเริ่มไป
สามคนเรียงกันเลย
พร้อมยังพร้อมยัง
ไม่อ่ะจำเรื่องแบบนี้นะ
จานมายืนหน้ารถจาน
ตามนะ
ท็อปขอกลางร่มท็อปขอกลางร่ม
จานแดงยืนข้าง
ไปไปจานไปเดินไปจาน
เดินเลยครับบอส
พี่เครียดว่ะ
When the first time for the พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตัวพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฝากพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฝากมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จอบพวกมึงมันมาไม่ได้
แล้วมึงสู้กูไม่ได้
พวกมึงก็ได้แต่ลับหลังกูนั่นแหละ แล้วอย่ามาขอจอบทีหลังไรเหี้ย
When the first time for the พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตัวพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฝากพวกเด็กไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฝากพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฝากมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จบพวกมึงมันมาไม่ได้ มาดูโคจะพงไอ้ซายมันฟลาวฟลาวฟลาวแต่พอมึงไอ้ซายมันโคจะเซลเซลเซลโตเป็นควายซายมันยังไม่เลิกชองงอซายแล้วก็ซายนะสติมันยังมาชอบไม่เชื่อมาเวยซายมันกล้าดิ เอาจริงๆไอ้ซายกูว่ามึงน่าฮี พอไม่ได้ซอยไอ้ซายจะบ้าดิสกิลมึงอย่าไปพลาดไอ้ซายจะลองดิกูเหนื่อยกว่ามึงทุกอย่างไม่เชื่อมึงลองดูดิไม่ว่าจะวันอะไรสัก
อย่านะ
พอมีมันกูโคตรแพงกูเลยไม่ต้องกูมึงฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ พวกมึงมันมาไม่ได้กู มาดูกูจะพูดไอ้ซายมันฟลาวฟลาวฟลาวแต่พวกมึงไอ้ซายมันควรจะ
เรียบร้อยไหมพี่บอกแล้ว
จุก กู้ JK กูเอาจัด
กูจุกกู้แคนนาบิดจำชื่อกูไว้ เก้าสามหกหนึ่ง
เย้
กูคุมโรงพยาบาลทะเลทราย
เย้ สูทดำโรงพยาบาลทะเลทรายนี่
กูสูทดำโรงพยาบาลทะเลทรายจำเอาไว้ไอ้พวกเหี้ย พวกมึงก็ได้แต่ลับหลังกูนั่นแหละ แล้วอย่ามาขอจอบทีหลังไรเหี้ย
I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตัวพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฝากพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฝากมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะ
อ่าพรุ่งนี้ก็ น่าจะเก็บขยะคนละ สามพัน ชิ้นกันนะ
ใช่ดูจากทรงละ
เฮียเดดแมทไปทั่ว
เยอะ